สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ วันนี้ประเทศไอซ์แลนด์อากาศดีมากนะคะ อุณหภูมิก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันไม่มีแดดนะคะ แต่ว่ามันอากาศดีค่ะ ไม่มีลม นี่ค่ะ คนก็ออกมาเดินนะคะ เยอะ เดี๋ยวว่าจะพาเพื่อนไปดูนะคะ มาดูริมทะเลนะคะ วันนี้เรามาเดินออกกำลังกายแถวริมทะเลนะคะ เดี๋ยวว่าจะพาไปดูนะคะ มันจะมีอ่างน้ำร้อนนะคะ สำหรับสปาเท้านะคะ อ่างน้ำร้อนสปาเท้าเป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาตินะคะ ที่เขาใช้นั่งสปา นั่งแช่เท้า ชมวิวของมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวว่าจะพามาดู ห้ามหัวเราะนะคะ <laughs> เพื่อนๆห้ามหัวเราะนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ เป็นบ่อน้ำร้อนตาน้ำร้อนธรรมชาติ นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เราสามารถจับได้นะคะว่ามันร้อน มีควันออกมา นี่ค่ะ น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่น แล้วเราก็มานั่งแช่นะคะ นี่นะคะ นั่งแช่ แล้วก็มอง นี่นะ นึกถึง ดูให้ดูนะคะ ให้ดูว่าบรรยากาศมันดีขนาดไหนนะคะ วันนี้คลื่นลมสงบนะคะ ก็ไม่มีแบบลมมารบกวน เสียงลมมารบกวนนะคะ เพราะว่าบรรยากาศดีมาก นี่นะคะ ถ้าเรานั่งนะคะ แล้วก็เอาเท้าแช่ไว้ในน้ำร้อนนี่นะคะ ก็มองวิวค่ะ ข้างหน้าที่ว่าเห็นนะคะ เป็นภูเขาน้ำแข็งนะคะ เห็นไหมคะ ภูเขาน้ำแข็ง ฝั่งทางนี้ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นน้ำแข็งเหมือนกันอยู่ข้างบนนะคะ หิมะเริ่มตกบนเขานะคะ ก็จะมีบ้านคนประปรายนะคะ นี่ค่ะ ให้เราดูนะคะ วันนี้ไม่มีใครมานั่งแช่นะคะ ทุกทีก็จะมีคนมานั่งแช่เท้า 2-3 คนแล้วแต่สถานการณ์นะคะ วันนี้ว่าโชคดีมากนะคะ ที่ไม่มีใครมานั่งแช่ และว่าก็จะมานั่งถ่ายวิดีโอได้ตรงนี้นะคะ ทุกทีจะมีคนนั่งมาก่อนเราแล้วนะคะ วันนี้ถือว่าโชคดี ไม่มีใครมานั่งแช่ ให้เราได้นั่งพูดนั่งถ่ายคลิปตรงนี้ได้แบบอิสระมากๆนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ บรรยากาศรอบๆทะเล มหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ ไอซ์แลนด์เป็นเกาะเล็กๆ บนขั้วโลกเหนือ อันนู้นก็เป็นเรือ น่าจะเป็นเรือที่พาคนออกไปดูปลาวาฬนะคะ น่าจะเป็นเรือโดยสาร เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ คนที่เขาไปเรือเขาคงไม่ทำงานนะคะ น่าจะเป็นเรือท่องเที่ยว นู่นอีกลำหนึ่งนะคะ นู่นเลยนะคะนี่ ฝั่งทางนู้นนะคะ ฝั่งตรงเขาตรงกลางสีขาวๆนะคะ ที่เห็นนะคะ ตรงกลางจอเลยนะคะ จะเป็นภูเขาน้ำแข็งนะคะ ตรงนั้นจะมีหมู่บ้านคนจะมีเมืองหลายเมืองนะคะ ในรอบเขานั้นเลยนะคะ เราสามารถขับรถรอบเขานั้นนะคะ ตรงกลางวิดีโอนะคะ รอบเขานั้นจะมีเมืองหลายเมืองรอบๆเขา เราสามารถขับรถรอบเขาได้นะคะ ท่องเที่ยวในนั้นได้หลายเมืองใน1วันนะคะ แล้วข้างบนมันจะเป็นภูเขาน้ำแข็งนะคะ อยู่กลางๆแผ่นดินเลยนะคะ กลางวิดีโอจะเห็นเลยนะคะ ขาวๆคือหิมะนะคะ มันตกแล้ว ขับรถไปกว่าจะไปถึงตรงนู้นนะคะ เห็นมันใกล้ๆอย่างนี้นะคะ เราต้องขับรถอ้อมเขานะคะ กว่าจะไปถึงก็น่าจะใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงค่ะ จากที่ว่ายืนอยู่ตรงนี้นะคะ 4 ชั่วโมง ถ้าเราไม่แวะเลยนะ ถ้าเราแวะเราก็ตีไปเลย5ชั่วโมง แล้วก็ไปขับรถเที่ยวทั้งวัน แล้วค่อยกลับมาค่ำๆ นี่ค่ะ แต่ว่าเมืองตรงนี้นะคะ นี่เมืองตรงนี้เนี่ย เมืองตรงนี้นี่ เมืองที่เห็นเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ริมฝั่งซ้ายมือของกล้องนี่เป็นเมืองนะคะ เป็นเมืองเมืองหนึ่งนะคะ อันนี้มีคนอาศัยอยู่เยอะ แล้วก็คนส่วนมากก็จะเข้ามาทำงานในเมืองด้วยนะคะ นี่ อันนี้ว่าซูมให้เห็นนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วขับรถไกลนะคะ ขับรถเป็นชั่วโมง กว่าจะไปถึงเมืองนี้นะคะ นี่ค่ะ เมืองนี้ขับรถประมาณ1ชั่วโมง แต่ว่าไอ้เมืองอยู่ที่อยู่ตรงภูเขาน้ำแข็งนั้นขับรถครึ่งวันค่ะ นี่ค่ะ เราอยู่ในเมืองหลวงนะคะ นี่ บรรยากาศอากาศดีก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สวยๆ เห็นไหมคะ สาหร่ายอันนี้นะคะ เดี๋ยวว่าจะให้ดูสาหร่าย นี่ สาหร่ายอันนี้นะคะ มีคนไอซ์แลนด์นะคะ เขาเก็บไปแช่ในอ่างนะคะ ถ้าเรามาแช่น้ำนี้นะคะ นี่ ถ้าเรามานั่งแช่น้ำอันนี้นะคะ เนี่ย น้ำอุ่นอันนี้นะคะ น้ำร้อนเนี่ย เราก็ไปเก็บสาหร่ายนะคะ นี่ สาหร่ายสีเหลืองๆเนี่ยเป็นสาหร่ายที่มันมีน้ำมันนะคะ มันเป็น oil ที่มันมีน้ำมันที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ ประโยชน์ต่อผิวนะคะ เขาก็จะเอามาใส่แช่ในนี้นะคะ ที่บ้านคนนะคะ แต่ว่าเคยไปเห็นที่อ่างที่เขาเรียกว่าอ่างน้ำร้อนน่ะ บ่อน้ำร้อนน่ะ เขาเก็บอันเนี้ยค่ะ ฝรั่งไอซ์แลนด์เขาเก็บสาหร่ายอันนี้ ไปใส่ไว้ในอ่างเลย เก็บไปเป็นกำๆเป็นหอบๆเลยนะคะ ไปแช่ไว้เอาน้ำมันจากมันค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาน้ำมัน ลงแช่ในอ่างน้ำร้อนของเราที่เรานั่งอาบเลยนะคะ มีประโยชน์ นี่ค่ะ ให้ดูนะคะไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้ว่าก็ไม่ได้ทำงานนะคะวันอาทิตย์ ให้มาดูว่าบรรยากาศสวยงามขนาดไหนนะคะ อันนี้เป็นตัวเมืองหลวงนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆเราก็จะเห็นโบสถ์นะคะ นี่ค่ะ นี่โบสถ์ที่ทุกคนรู้จักนะคะ อันนี้เป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์ใหญ่ที่ทุกคนรู้จักอยู่ในใจกลางเมืองนะคะ มันเหมือนจะอยู่ไม่ไกลนะคะ ขับรถก็แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไอซ์แลนด์สวยงามทุกวันแล้วก็สวยงามทุกที่นะคะ แล้วแต่อากาศเรามาวันนี้เราได้บรรยากาศแบบหนึ่งแล้วว่าถ้าเรามาแบบเดือนที่แล้วนะคะบรรยากาศมันจะแตกต่างกันนะคะ ไม่เหมือนกัน นี่ค่ะ แล้ววันนี้ว่าโชคดีนะคะ นี่ อากาศดีไม่มีใครมา รบกวนในวิดีโอของเราเลยนะคะ อากาศดีมาก สวยงามตามท้องเรื่องของประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือนะคะ แต่ว่าจะให้ดูนะคะ ดูไปเรื่อยๆค่ะว่ามันอากาศดีนี่ค่ะ ใครอยากมาเที่ยวนะคะ สักครั้งในชีวิตนะคะ มาประเทศไอซ์แลนด์เห็นหมดนะคะ ทุกอย่าง ทั้งภูเขาไฟ ทั้งภูเขาน้ำแข็ง ทั้งภูเขาหัวโล้น ภูเขาดิน ทั้งน้ำตก ทั้งน้ำร้อนนะ จะเห็นหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะว่าจะต้องฝากเอาไว้ แค่นี้ก่อนนะคะ ดูค่ะ คนไอซ์แลนด์เขาชอบมาเดินออกกำลังกายนะคะ อากาศดี ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นที่เก็บ มันน่าจะเป็นที่เก็บของไอ้ที่น้ำร้อนนะคะ แล้วตรงปูนตรงนู้นนะคะ ตรงปูนตรงนู้นอ่ะ เป็นที่ทำที่เปิดปิดสวิตช์นะคะ ที่เปิดปิดสวิตช์เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่บ้านเราประปาบ่ประปานะคะประปา ดูค่ะ ให้ดูบริเวณนี้มันอยู่ในเมืองนะคะ อยู่ในเมืองหลวงเลย ถ้าใครอยากมาเที่ยวอยู่ในเมืองหลวงเลย นี่ค่ะแต่ว่าจะให้ดู บรรยากาศสวยงาม เก้าอี้สีม่วง อันนี้น้ำดื่มนะคะ นี่ คนที่เขาเดินออกกำลังกายมาเหนื่อยๆเขาก็จะมากินน้ำตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นน้ำสะอาด ไม่สกปรกนะคะ น้ำกินได้นะคะ ดูค่ะ ฝั่งทางนู้นนะคะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นประภาคารนะคะ แต่ว่าไม่เดินเข้าไปนะคะว่ามาใส่เสื้อมาแค่ตัวเดียวนะคะ วันนี้ เราต้องเดินเข้าไปตรงนู้นน่ะ จอดรถแล้วเดินขึ้นไป มันหนาวนะคะไอ้ว่าใส่เสื้อมาแค่หนึ่งตัว วันนี้ก็จะไม่เดินไปที่นู่นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง ฝากคลิปกันไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันจนจบคลิปนะคะ เดี๋ยววันไหนอากาศดีๆนะคะ เดี๋ยวว่าจะพาเดินไปทางนู้นนะคะ แต่วันนี้คนเยอะมากนะคะ เพราะว่ารถจอดเยอะ ถ้ารถจอดเยอะนี่แสดงว่าคนไปเดินเยอะ คนจะอยู่ในบริเวณนั้นเยอะนะคะ แล้วเราก็จะคึกคักนะคะ แต่ว่าไม่ไปนะคะ เพราะว่าใส่เสื้อตัวเดียวมันหนาวค่ะ ต้องเดินไกล โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องฝากเอาไว้ แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามอยู่ด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ว่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ